วางตัวมาดีตลอดสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อยู่วงการมา ยี่สิบเอ็ด ปี มีแฟนแค่สองคน หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หนุ่มท็อปจรณได้ประกาศเปิดตัวคบกับสาวใบเฟิร์น รักหวานกันมาปีกว่า อยู่ๆทั้งคู่ก็ได้ออกมาบอกเลิกกัน แล้วซึ่งในตอนนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล ดูเหมือนว่าสาวใบเฟิร์นจะเคยถูกโยงให้มีปัญหากับคุณแม่ของอดีตแฟนหนุ่ม ท็อปจรณ พ่อแม่พระเอกชอบขอแบรนด์เนมกับนางเอกสาว ต่อมาใบเฟิร์นได้ออกมาเคลียร์ชัดว่า เรื่องที่แม่พระเอกไปขอแบรนด์เนมยืนยันไม่เป็นความจริง เรื่องทั้งหมดที่จบลงจบระหว่างตนกับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ รวมถึงช่วงที่คบกัน คุณแม่ของฝ่ายชายก็น่ารักกับตน และคุณแม่ไม่เคยขอให้ตนซื้อของแบรนด์เนมให้นั่นเอง มาร์คจุฑาวุฒิถือว่าเป็นเพื่อนซี้กันมากๆเลย สำหรับคู่จิ้นในตำนานที่หลายคนต่างชื่นชอบเป็นอย่างมาก สำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับหนุ่มมาร์คจุฑาวุฒิที่เคมีเข้ากันสุดๆ หลังสาวใบเฟิร์นได้พารายการของตัวเองไปบุกบ้านคู่จิ้นหนุ่ม ทำเอาแฟนๆหลายคนนั้นเซอร์ไพรส์สุดๆ ในรายการก็มีถามตอบเรื่องต่างๆมากมาย จนกระทั่งหนุ่มมาร์คกลับมาสะดุดกับคำถามของพิธีกรคู่กับสาวใบเฟิร์น กับคำถามสุดจี๊ดหัวใจว่าจริงหรือไม่ คุณเคยชอบไอ้เฟิร์น ทำเอาหนุ่มมาร์คถึงกับนั่งเงียบไปครู่หนึ่ง และได้เอ่ยปากปฏิเสธว่า ไม่ไม่ตามด้วยอธิบายจุดเริ่มต้นของคำถาม ชัดๆว่า เพื่อนทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกันนั่นเอง อนันดา เอเวอริงแฮม เป็นอีกพระเอกที่เคยถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์กับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ด้วยความที่ทั้งคู่นั้นดูใกล้ชิดสนิทสนม กันจนถึงลือไปไกลที่ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสร่วมงานกัน และปรากฏภาพความสนิทสนมที่เห็นกันบ่อยๆ จนแฟนๆนั้นเชียร์ให้เป็นแฟนกัน แต่ด้านพระเอกหนุ่ม อนันดาได้ออกมาเผยว่าใบเฟิร์นเป็นเด็กที่น่ารักและน่าแกล้ง และกวนโอ๊ยและตนก็คิดแบบพี่น้องเท่านั้นเอง ปิดท้ายกันที่นายณภัทร หากย้อนกลับไปคู่นี้ข้ามเฟรนด์โซนชนิดที่ว่ากองเชียร์เชียร์กันยกใหญ่ เริ่มจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง แบบฟินๆ หลังเป็นเพื่อนกันมา สี่ห้า ปี ฝั่งพระเอกหนุ่มเดินหน้าตามจีบสารภาพรักกับฝ่ายหญิง โคข้ามเส้นความเป็นเพื่อน พร้อมบอกความรู้สึกที่เกิดขึ้น หลังจากทริปมิลาน จากนั้นทั้งคู่ก็เพิ่มดีกรีความหวาน จนยอมรับเต็มปากว่าเป็นแฟนกัน แล้วเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากที่เปิดตัว นายณภัทรและใบเฟิร์นขึ้นแท่นคู่คลั่งรักสวีทฉ่ำทุกเทศกาล แต่ล่าสุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ได้จบลง หลังจากนายณภัทรออกมาประกาศว่าทั้งสองคนไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม